ในเกมแข่งฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ หลุยส์ ซัวเรส ดาวยิงประตูทีมชาติอุรุกวัยก่อเหตุอีกครั้งในนัดดวลแข้งกับทีมชาติอิตาลี โดนโทษห้ามทำกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลใดๆไป สี่ เดือน เหตุเพราะขณะทำการเข้าแย่งลูกกับจอร์จิโอ เชียลินี ซัวเรสกัดเข้าที่หัวไหล่ของเชียลินี ภาพจากการแข่งขันจะเห็นได้ชัดเจนว่าเชียลินีล้มหลังปะทะกัน และทำท่าฟ้องกรรมการว่าโดนซัวเรสกัด ขณะเดียวกันจะเห็นซัวเรสกุมฟันบนด้วยความเจ็บปวด ก่อนหน้านี้ซัวเรสก็ได้ก่อเหตุคล้ายๆกันนี้ในอีก สอง นัด นัดแรกในนัดดวลแข้งการแข่งพรีเมียร์ลีกกับทีมเชลซีประเทศอังกฤษ เมื่อเมษาปี สองพันสิบสาม ซัวเรสเล่นให้ทีมลิเวอร์พูล เขาถูกห้ามเล่น สิบ นัด เพราะได้กัดบรานิส อิวานโนวิก ในภาพอิวานโนวิกฟ้องกรรมการว่าถูกกัด ส่วนอีกนัดนั้นซัวเรสถูกห้ามเล่นไป เจ็ด เกม หลังจากกัดออตมัน บัคคาว ผู้เล่นทีม พี เอสวี ไอนด์โฮเฟ่น ขณะที่ซัวเรสเล่นให้กับทีมเอแจ็กในปี สองพันสิบ ค่ะ ภาพจากการแข่งขัน เห็นจะเห็นว่าบัคคาวผู้เล่นทีม พี เอสวี ทำท่าฉงน ไม่เข้าใจว่ากำลังโดนอะไรไปและก็เริ่มขำ